ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງเนาะชาวบริษัท เนาะแสงสว่างวงทุกท่านเนาะ ก็คือมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาแจ้งงานเนาะวันที่ สิบสาม เป็นมื้อ วันเสาร์วันเสาร์เนาะเฮาสิทางบริษัทอยู่สาขานครปากเซเฮาได้จัดงานงานเลี้ยง เนาะก็เลี้ยงเล็กๆน้อยๆเป็นวันวันตุดจีนธรรมดากับในงานเลี้ยงเฮาก็บ่ได้ว่าสิมีแต่งานเลี้ยงอย่างเดียวเนาะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนาะเกี่ยวกับการสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพเนาะ และเกี่ยวกับการแนะนำผลิตภัณฑ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างของบริษัท เพราะฉะนั้นก็เลยเฮาได้จัดงานนี้ขึ้นมาเนาะแต่ในการจัดงานนี้ขึ้นมาก็สิขึ้นเขาเฮาก็เลยอยากเรียนเชิญ เนาะขึ้นมาเพราะว่ามันได้มีการเฮ็ดอาหารการกินให้พ่อแม่พี่น้องให้ชาวสมาชิกเฮาทุกท่านเนาะในนั้นก็คือถ้าทุกท่านที่สนใจอยากมาร่วมอยากมาฟังอยากมาศึกษาอยากมาเข้าร่วมงานเฮาเนาะกติกาในการเข้างานเฮาก็คือซื้อสินค้ากาแฟแสงสว่างวงเฮานี่สองกล่อง เนาะกาแฟสองกล่องซื้อสองกล่องท่านจะได้บัตรเข้างานหนึ่งใบเนาะหนึ่งคนต่อหนึ่งใบได้เข้าร่วมงานสินค้าเอาไปกินไปขายแล้วแต่เจ้าบ่ว่ากันกำไรอยู่แล้วเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทสองกล่องรับไปเลยเนาะ จากนั้นท่านจะได้เข้าได้เข้าร่วมงานเฮาปกติเลยจ้ะเนาะในนั้นถ้าทุกท่านได้เข้าร่วมงานเฮาแล้วเฮายังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเนาะก็คือซื้อโปรโมชั่นที่บ่เคยพบบ่เคยพ้อซื้อสินค้าซื้อหนึ่งกล่องเนาะซื้อน้ำมันนำเข้าหนึ่งกล่องเนาะเฮาจะแถมไปเลยกาแฟหนึ่งกล่องเก้าสิบเก้าพันเนาะตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะตัวนี้แถมตัวนี้หนึ่งกล่องเก้าสิบเก้าพันแถมตัวนี้แสนเก้าสิบเก้าพันเนาะไวโกสุดยอดสมุนไพรเลยตัวนี้เนาะ ตัวนี้จัดไปเลยนะเนาะตอนนี้ยอดขายอันดับหนึ่งเลยตัวนี้เนาะแล้วก็มีแถมสบู่หน้าขาวอีกหนึ่งก้อนราคาแสนกีบแถมให้ไปเลยจ้ะอันนี้ถามว่าบอกก็บอกเลยว่าสุดคุ้มโปรโมชั่นนี่เขาจะใส่เป็นกองแบบนี้ให้เนาะแต่ว่าถามว่าคือในเรื่องในโอกาสเป็นตุดจีนแบบนี้ทางเฮากับทางข้าพเจ้าเองก็เลยได้มีโอกาสได้ เฮ็ดอั่งเปาขึ้นมาแต่ว่าเฮาจะบ่ได้ให้ทุกคนเฮ็ดเป็นการสุ่มแจกเนาะในนั้นก็มีใบห้าสิบพันใบแสนใบห้าร้อยใบหนึ่งพันบาทถ้าแกทานแกออกมาถ้าทานเจอว่าอั่งเปา หนึ่งพัน บาททานรับไปเลยถือว่าเป็นของขวัญนำข้าพเจ้าถึงว่าถ้าบ่ถ้าทุกท่านแกะออกมาบ่มีหยัง ท่านก็คุ้มอยู่แล้วเพราะว่ามันสุดคุ้มอยู่แล้วเนาะให้เฉพาะ มีแต่ร้อยสุดเท่านั้นนะเนาะมีแต่มีแต่ร้อยสุดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเฮาสุ่มแจกเจอมาแกะว่ามีใบห้าร้อยท่านก็เอาไปเลยห้าร้อยเจอว่ามีใบพันก็เอาไปเลย หนึ่งพัน เนาะอันนี้คือทางเฮากำลังจัดเตรียมให้เนาะ ผู้ที่จ่ายมาแล้วก็อดใจรอเนาะเพราะว่าเฮาต้องสุ่มเข้าไปเนาะเฮาจะบ่มีหมกเม็ดเฮาจะบ่มีลิ้นเส้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่ว่าได้กล่องใดได้ใบใดเอาไปเลยบ่ว่ากันเนาะบ่ให้ซีเรียสกับกับอันนี้หลายเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นงานรายละเอียดของเฮาคร่าวๆส่วนท่านใดท่านใดสนใจสอบถามสนใจอยากเข้าร่วมงานก็ติดต่อทางผ่านผู้แนะนำท่านได้หรือติดต่อผ่านสาขาปากเซของเฮาได้เนาะส่วนต่างแขวงที่ซื้อกันเข้ามาอดใจรอเด้อมื้อสองมื้อนี่แหละจ้ะเฮากำลังซุ่มอยู่ต้องการให้มันครบเฮาจะได้ซุ่มกันเนาะเพราะว่าคันได้ไว